สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันบ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไสนะคะ อีกจักคลิปเนาะแต่ว่าคลิปนี้คือสิได้ออกยามเช้าพุ่นละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปนี้นั่นสี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ <laughs> สี่ทุ่มกว่าๆแล้วก็ยังอยากเว้าอยู่พี่น้อง เว้าเรื่องหยังกับหมอร้องหมอลำนี่ล่ะศิลปินคนดัง เว้าเลยว่าคลิปนี้หรือว่าเรื่องนี้ปล่อยโฮเลยทีเดียวพี่น้อง กลั้นน้ำตาบ่อยู่ ผู้ใดกลั้นน้ำตาบ่อยู่ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ก่อนอื่นเว้าเรื่องพ่อกานต์ชัยก่อน พ่อกานต์ชัยมื้อนี้เพิ่นไปเยี่ยมยามทางปลายนาหมูกระทะพี่น้อง ปลายนาหมูกระทะนั่นเป็นร้านหมูกระทะของพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์เนาะ แล้วก็นางเอกปอมแปมอติพรนะคะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นหุ้นกันเปิดร้านหมูกระทะ แล้วบัดตานี้พ่อกานต์ชัยก็ถือโอกาสไปสวัสดีปีใหม่ไป อ่าทักทายกันไปกินหมูกระทะ ไปกินลมชมวิวบรรยากาศดีอากาศดีพี่น้องคะฮ้องเพลงสู่กันฟังซะแล้วบัดตานี้เพิ่นไปกับไผละเนี่ยมีหลายคนไปนำกันน่ะนะพี่น้อง มีทั้งน้องวันใหม่ มีทั้งน้องมิวก็ไปคือกันพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้น้องวันใหม่ให้น้องมิวเนี่ยฮ้องเพลงว่าซั่นเถาะที่สาวน้ำยืนเห็นเป็นคลิปนะก็จะมีช่วงที่น้องวันใหม่ฮ้องเพลงพี่น้อง เพลงหยังล่ะว่าซั่นเพลงน้ำตาอิหล่าน้อย ฮ้องเพลงนี่ปรากฏว่าปล่อยโฮเลยค่ะพี่น้อง สุดกลั้นน้ำตาไว้บ่ไหวอีหลีค่ะ ปล่อยโฮออกมาเลยทีเดียวนะคะฮ้องแบบไปบ่ไหวอีหลี เรื่องราวก็คือเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องน้องวันใหม่นี่เข้ามาอยู่จุดนี้แม่นบ่คะ ก็คือการเข้ามาเป็นหมอร้องหมอลำนี่พี่น้อง สาวน้ำยืนก็เพิ่งสังเกตเห็นนี่ล่ะว่ามักจะมีดราม่าเกาะติดนะคะ กับศิลปินกับนักร้องกับหมอลำยิ่งดังก็ยิ่งดราม่ายิ่งหลายจังซี่เนาะหรือว่าบางคนบ่ทันได้ดังซ้ำอืมก้าวเข้ามาก็แถมดราม่ามาเลยเลยทีเดียวจังซี่เป็นหยังคือเป็นแบบนั้นก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง คือกันกับตอนอันอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆจังซี่แม่นบ่จักแม่นเรื่องหยังต่อเรื่องหยังพี่น้องร้อยแปดร้อยแปดพันอย่างว่าซั่นเนาะดราม่าโหมกระหน่ำเข้ามาหลายเทื่อที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เสียน้ำตาคือกันแม่นบ่คะพี่น้องเสียน้ำตาคือกันเหมือนเกือบจะถอดใจคือกันนะคะหลายเทื่อเลยทีเดียวช่วงแรกๆก็ทุกคนปลอบเอาอืมพ่อโจปลอบเอาผู้นั้นปลอบเอานะคะเว้าให้สู้ให้เข้มแข็งจนในที่สุดเนาะก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งกะฝ่าฟันนะคะฝ่าทุกดราม่ามายืนณจุดที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆนะคะโดยความอดทนคือว่าเนาะพี่น้องเนาะบัดตานี้น้องวันใหม่นะคะพี่น้องน้องวันใหม่ก็เพิ่งเข้าวงการได้สามเดือนอืม ดราม่าก็มาคือกันพี่น้อง จักเรื่องหยังต่อเรื่องหยังเนาะ จอบอยู่นี่แล้วผู้ใดก็ได้ จักแม่นอีหยัง จักแม่นผู้หวังดีหรือว่าผู้บ่หวังดีล่ะพี่น้องเอ๋ย จักแม่นจอบแม่นหยัง ว่าแต่ติงคิงอีหยังกะมีดราม่า อืม มื้อนั้นสาวน้ำยืนเว้าลงไปนะ ขนาดเห็นน้องวันใหม่เด็กน้อยแค่สิบสี่ปี สามารถ อ่า สามารถถอยรถใหม่ อืม เป็น คือออกรถใหม่ได้จังซี้เนาะ ใช้เวลาเพียงสามเดือน ถือว่าออกรถใหม่เป็นของขวัญวันเกิดให้เจ้าของจังซี้นะคะ ก็ยังมีคนมาแบบว่า อายุยังไม่ถึงนะอีหยังจังซี้ ก็บ่คิดบ่ว่าเขามีพ่อมีแม่ เออ มีญาติพี่น้องขับได้แม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นลางเทื่อเฮาบ่ได้ว่ามาแก้ตัวนะ แต่บางเทื่อเด็กน้อยเขาก็ตั้งใจ อืม เขาก็ตั้งใจ เมื่อเขามีความสามารถที่จะซื้อได้ เออ แล้วเขาก็คงจะคิดแล้วว่าการซื้อเนี่ยเขาใช้ประโยชน์หยัง แล้วผู้ใดเป็นคนขับแม่นบ่ อ่า ให้พ่อมาขับก็ได้แม่นบ่ล่ะ คือเขาจะซื้อก็ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา คือว่าเงินเขา คือว่าแม่นบ่ เพราะฉะนั้น แต่ว่าผู้นั้นผู้นี้ก็มาคอมเมนต์ สาวน้ำยืนก็เลยว่า โอ้ย จะแม่นเนาะ ก็หลายอย่างพี่น้อง ปัตตานีน้องวันใหม่ก็คงจะเจออีหยังมาหลายๆอย่างคือกันนั่นล่ะนะคะ พอมาเจอเพลงน้ำตาอิหล่าน้อย น้ำตาอิหล่าวันใหม่ก็ไหลคือกันพี่น้องเอ๋ย ไหลคือกันสุดกลั้นคือว่าเนาะ กลั้นไว้บ่ไหว มีแต่พ่อกานต์ชัยอย่าให้ อย่าให้ <laughs> พ่อก็ปลอบเอาแต่ลูก อย่าให้ อย่าให้ เพิ่นว่าเนาะ อย่าให้ บ่ให้จั่งใดเบยุ่ยๆล่ะทั้งนั้นคือว่านะคะ เอ้ย สุดยอดนะ จักสิว่าจั่งใด พ่อกานต์ชัยเราก็เบิ่งเอาลูกเอาเต้าคักเด้พี่น้องเอ๋ย แล้วก็น้องมิวเนาะ น้องมิวก็ขึ้นไปฮ้องคือกัน ในคอมเมนต์น่ะ สาวน้ำยืนเข้าไปอ่านอยู่ใต้โพสต์พ่อกานต์ชัย ก็มีแซะพี่น้องเอ๋ย อืม มีแซะโน่นนั่นนี่จั่งซี้นะคะ ลองไปอ่านเอาโลดพี่น้อง สาวน้ำยืนไปอ่านแล้ว สาวน้ำยืนไปอ่านนะคะ ก็เลยว่า เอ๊ะ อันบ่มักบ่ชอบ แค่เลื่อนผ่านบ่ได้ติ อืม คือจั่งบ่มักบ่ชอบเฮาจั่งซี้ ก็แค่เลื่อนผ่านบ่ได้ติ หรือว่าบล็อกไปเลยก็ได้ แม่นบ่ หรือว่าบ่กล้าบล็อก เดี๋ยวสิบล็อกเอง <laughs> ซั่นตั่วแม่นบ่ อันบ่มักบ่ บ่ชอบเฮา ก็ยังมาเฝ้ามาติดตามแม่นบ่ คือกันกับน้องวันใหม่น่ะ น้องวันใหม่น้องหมิวจั่งซี้ บ่มักบ่ชอบ หรือว่าอิหยังล่ะบ่พอใจเขา ก็ยังตามไปคอมเมนต์เขาอยู่เดะ อันแบบนี้เขาเอิ้น เอฟ ซี แล้วเดะแบบนี้แม่นบ่ แต่ว่า เอฟ ซี ประเภทแบบว่า อ่า ปากบ่ตรงกับใจ <laughs> ประมาณปากบ่ตรงกับใจได้บ่พี่น้อง คือแบบนี้เขาเอิ้น เอฟ ซี ตัวยงเลยเด้ เพราะว่าบ่มักบ่ชอบแต่ว่ามาคอมเมนต์กะแนะกะแหนทุกโพสต์ประมาณนี้แม่นบ่ อยู่น้องหมิวก็มี อืม อยู่น้องหมิวก็มี อยู่น้องวันใหม่ก็ก็มีคือกันจั่งซี้เนาะ แต่ว่าผู้ให้กำลังใจก็หลายพี่น้อง ผู้ให้กำลังใจก็บอกว่าสู้ๆ เออ สู้ๆอีหล่าว่าซั่น คือจั่งพ่อกานต์ชัยเลาก็บอกสู้ๆเด้อลูกประมาณนี้แม่นบ่ อย่าไห้อย่าไห้แม่นบ่ แล้วก็หลายๆคนก็ไปส่งกำลังใจ อั่น เป็นกำลังใจเด้ออีหล่าเด้อ เป็นกำลังใจโน่นนั่นนี่ หลายคนก็เติ เติมแรงใจแบบนั้น แต่ผู้ที่มาดราม่าผู้ที่มาแซะโน่นนั่นนี่นะ จักว่าใจเอาเฮ็ดด้วยอิหยังเด้พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเขาก็บล็อกเขาซะติล่ะแม่นบ่ บล็อกเขาซะติหรือว่าเลื่อนผ่านเขาซะติล่ะจั่งซี้ เจออยู่เด้พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเฮาหั้นจอบดีคัก เออ รู้เบิดทุกความเคลื่อนไหวจั่งซี้ มันก็บ่แม่นแม่นบ่ บ่มักบ่ชอบก็บล็อกติล่ะ อือ บ่กล้าบล็อกก็ทักมาเดี๋ยวสิบล็อกให้ <laughs> ซั้นตั่วแม่นบ่พี่น้อง จักสิว่าจั่งใด บ่มักบ่ชอบก็ตาม ตามเบิ่งตามอันนี้อยู่ แล้วก็ไปคอมเมนต์เขาแบบบ่ดีน่ะ เออ ไปคอมเมนต์เขาแบบบ่ดี ก็บ่รู้ว่าชีวิตแบบนี้จักมีความสุขส่ำใดเดะ ชีวิตของคนที่มาเฮ็ดประมาณนี้ แบบคล้ายๆว่าไป ไปแซะเขาไปว่าให้เขาโน่นนั่นนี่จั่งซี้ บ่มักเขาจั่งซี้นะ จักชีวิตเจ้าของผู้ที่ไปเฮ็ดนั่น เฮ็ดแบบนั้นแล้วจักมีความสุขส่ำใดเด้พี่น้อง บ่ทุกข์ใจแหน่บ่จั่งซี้เนาะ ไปว่าให้คนอื่นนี่บ่ทุกข์ใจแหน่บ่ สาวน้ำยืนก็อยากถามคือกันเด้ <laughs> ลางเทื่อก็อยากถามคือกัน เจ้าบ่ทุกข์ใจเจ้าแหน่บ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะพี่น้อง แม่นบ่ ไปว่าให้เด็กน้อยไป คือบ่มักบ่ชอบหรือว่ายังบ่ทันถูกใจหม้องใดจั่งซี้แม่นบ่ ก็ ก็แค่เลื่อนผ่านดีบ่ เลื่อนผ่านหรือว่าบล็อกไปเลยก็ได้ ก็บ่ต้องไปเบิ่งเขา เพราะว่าคนที่มักเขาก็มีอยู่ บ่จักอึดนะ คนที่มักเขา คนที่ให้กำลังใจเขา คือคนที่ คนที่คอยซัปพอร์ตเขาก็บ่จักอึดคือกันนะคะ อันคนบ่มักก็บล็อกไปซะจั่งซี้เนาะ <laughs> แนะนำว่าซั้นนะคะ น่าจะประมาณนั้น เอาเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ น้ำตาอิหล่าน้อย เอิ้นน้ำตาอิหล่าวันใหม่ออกมาอีหลีมื้อนี้ ปล่อยโฮเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง